ทำไมคนบางคนเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเยอะแยะเลยแต่ใช้กำลังภายในทำไมถึงสำเร็จ เร็วกว่าคนอื่นสำเร็จยิ่งกว่าคนอื่นแล้วทำไมคนทำงานเยอะมากบางคนทำงานแบบหามรุ่งหามค่ำแต่ชีวิตยังไม่ดีเพราะว่าเขาใช้กำลังภายในไม่เป็นซึ่งวันนี้ครูจะสอนเรื่องการจูนจิตจากข้างในจริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ครูถนัดมากและเป็นสิ่งที่ทำเองกับตัวด้วย วันนี้ บางทีอะถ้าเรามาดูผลลัพธ์ข้างนอกที่เกิดขึ้นในชีวิตตอนเนี้ยมันยุ่งวุ่นวายมากเลยมันทำอะไรไม่สำเร็จสักทีบางทีอะคุณต้องกลับมาดูตัวเองวันนี้ถ้าเราจะไปแก้คนอื่นมันยากมากแต่ถ้าวันนี้เรากลับมาจูนที่ตัวเองเนี่ยมันง่ายที่สุดวันนี้ครูจะให้เคล็ดลับการจูนแบบว่าคุณตั้งเป้าอะไรก็ตามเดี๋ยวครูจะสอนวิธีการว่าจะตั้งยังไงให้มันได้อันนี้ระดับลึกจิตวิญญาณเลยนะคะวันนี้ครูจะบอกความลับอย่างหนึ่งว่ามนุษย์เราเนี่ยถ้าให้นั่งนิ่งๆเราจะคิดถึงอดีตตลอดเวลานะคะจะคิดถึงอดีตทีนี้เนี่ยครูจะเล่าเรื่องนึงให้ฟัง คนนี้เนี่ยเขาชื่อทีฮาเฟเกอร์นะเป็นปรมาจารย์เรื่องการเงินทำธุรกิจอะไรเยอะแยะมากมายมีคนเขาพูดไว้นะว่าจริงๆแล้วผลลัพธ์ในชีวิตของเราในวันนี้เนี่ยมันเกิดจากเริ่มต้นจุดตั้งต้นคือความคิดทีนี้เนี่ยครูจะมาเล่าให้ฟังแบบนี้นะ ถ้าวันนี้เราเริ่มต้นที่ความคิดเราคิดอะไรส่งผลต่อความรู้สึก ความรู้สึกส่งผลต่อการกระทำการกระทำสุดท้ายส่งผลต่อผลลัพธ์ถูกไหมแต่ว่าวันนี้เรามาทำความเข้าใจก่อนว่ามนุษย์เราเนี่ย นั่งเฉยๆไม่คิดถึงอนาคตนะคะคิดถึงอดีตนั่งเฉยๆคิดถึงอดีตว่าอะไรรู้ไหมประสบการณ์ในอดีตและมักจะไม่ได้คิดถึงความภูมิใจในอดีตด้วยนะมักจะคิดถึงความล้มเหลวอะไรบางอย่างในอดีตบางคนติดกับความกลัวในอดีตทีนี้เนี่ยเวลาที่คุณไม่ได้ฝึกจูนจิต วันนี้ครูจะขอพูดช้าๆชัดๆเคลียร์ๆเพราะว่าเป็นเรื่องที่คุณจะต้องทำความเข้าใจถึงระดับจิตวิญญาณวันนี้ไม่สามารถที่จะแบบ ฟังผ่านๆวันนี้คุณนั่งไลฟ์ฟังไลฟ์ครูเนี่ยแล้วไปเปิดอันอื่นช่องทางอื่นไปด้วยเนี่ยวันนี้คุณจะไม่เข้าใจสิ่งที่ครูพูดนะคะเพราะว่ามันต้องเป็นสิ่งที่ครูต้องมองตาจ้องตากับคุณเลยวันนี้แล้วก็ทำไปด้วยกันโอเคไหมทีนี้ถ้าเรานั่งอยู่ปกติเนี่ยเราคิดไปถึงอดีตถ้าเราไม่ฝึกจูนจิตเนี่ย มันจะตกร่องเดิมหมายความว่าอะไรเรานั่งอยู่สักพักเนี่ยพอเรานั่งเสร็จเราเจออะไรบางอย่างในสมมุติว่าเจอคนด่ามาเจอคนโอเคคุณอาจจะเจอธุรกิจใหม่ที่คุณรู้สึกว่าอยากจะเข้าไปทำมากเลยเฮ้ยโปรเจกต์นี้มันน่าจะ work มากเลยแต่พอเราไม่ฝึกที่จะจูนจิตรู้ไหมพอเห็นโอกาสทางธุรกิจนั้น ความคิดหรือในหัวเนี่ยเขาเรียกว่าจิตใต้สำนึกอะตีทันทีเลยพูดกับคุณทันทีเลยว่ามันทำไม่ได้หรอกคุณเคยก็เธอเคยล้มเหลวแล้วเธอจำไม่ได้หรอเธอเคยทำเรื่องนี้ไม่สำเร็จเธอจำไม่ได้หรอเธอเคยล้มกับเรื่องนี้เธอจำไม่ได้หรอจิตใต้สำนึกมันบอกคุณแบบนี้แล้ว จะรู้อะไรไหมคุณไม่รู้ตัว คุณไม่รู้ตัวเลยแม้กระทั่งที่คุณพยายามจะบอกตัวเองว่าเฮ้ยฉันทำได้ฉันทำได้คุณเคยสังเกตไหมบางทีเนี่ยคุณอยากทำอะไรบางอย่างแล้วคุณก็บอกกับตัวเองว่าเฮ้ยฉันทำเรื่องนี้ได้แต่สุดท้ายแล้วว่ามันทำไม่ได้เพราะคุณไม่รู้เลยว่ากลไกในหัวของคุณเนี่ยสมองในอดีตมันเคยบอกคุณว่าคุณทำธุรกิจนี้ไม่ได้หรอกในอดีตเธอเคยล้มเหลวสมองเนี่ยมันพยายามจิตใต้สำนึกมันพยายามจะบอกให้คุณอยู่รอดให้มันพยายามให้คุณระวังตัวดังนั้นเนี่ยมันจะบอกคุณถ้าคุณไม่พยายามที่จะวันนี้ครูจะสอนการโปรแกรมจิตใหม่ทั้งหมดถ้าคุณไม่โปรแกรมจิตใหม่ไอจิตใต้สำนึกเดิมของคุณเนี่ยตั้งแต่อดีตชาติของคุณเนี่ยมันจะบอกคุณว่าเธอทำไม่ได้หรอก เธอล้มเหลว คุณเก็ตเรื่องนี้ไหม แพงอะ วันนี้สอนเรื่องนี้แพงมากมากอันนี้แค่เริ่มต้นจั่วหัวนะยังไม่ถึงกระบวนการข้างในคุณเก็ตที่ครูพูดไหมคุณเก็ตที่ครูเริ่มพูดวันนี้ไหมคะว่าถ้าวันนี้เนี่ยถ้าคุณไม่ฝึกเรื่องที่ครูกำลังจะบอกต่อไปนี้สิ่งที่คุณกำลังเริ่มทำทุกอย่างวันนี้ใครเข้ามาในชีวิตให้สังเกตผลลัพธ์ตัวเองนะถ้าวันนี้คุณยังสมมุติว่าคุณมีเขาเรียกว่าอะไรคุณมีแฟนแล้วแฟนของคุณอะเป็นแบบนี้ทุกครั้งเลย ทุกครั้งเลยที่คุณคบใครแฟนคนนี้ก็ไปมีคนใหม่ตลอดเลยแฟนคนนี้ต้องไปมีกิ๊กตลอดเลย เดี๋ยวเขาก็ต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ตลอดเลยหรือคุณทำธุรกิจอะไรบางอย่างรู้ทำธุรกิจครั้งที่1ล้มเหลวครั้งที่2ล้มเหลวเหมือนเดิมอีกครั้งที่3ล้มเหลวเหมือนเดิมอีกคุณเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหม บางทีเนี่ยคุณก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรฉันเริ่มใหม่ได้เรื่อยๆแต่เวลาเราเริ่มต้นใหม่เราก็เหนื่อยถูกไหมแต่ถ้าคุณไม่ฝึกที่ก่อนที่คุณจะเริ่มต้นอะไรบางอย่างถ้าคุณไม่จูนสิ่งนี้ก่อนคุณรู้อะไร รู้ไหมจิตใต้สำนึกลึกๆของคุณอ่ะมันบอกคุณว่ามันไม่ได้หรอกมันก็เป็นเหมือนเดิมอย่างที่เคยเป็นมานั่นแหละมันจำเรื่องราวในอดีตมาทั้งหมดแล้วมันก็มาบอกคุณวันนี้แหละโอเคไหมถ้าวันนี้คุณยังแบบว่าครูเจอหลายคนที่มาโคชชิ่งกับครูแล้วก็บอกว่า เนี่ยครูคบแฟนกี่คนกี่คนแม่งก็นอกใจหมดทุกคนเลยครู ตอนแรกครูก็โทษผู้ชายนะไปไปมามาปรากฏว่าไปนั่งหาจนเจอว่าจริงๆจิตใต้สำนึกของผู้หญิงคนนี้คิดว่าผู้ชายต้องมีคนอื่นแน่นอนมันก็เลยกลายเป็นมีจริงๆคุณไม่รู้เลยว่าจิตใต้สำนึกที่คุณสั่งสมมาตั้งแต่ในอดีตอ่ะมันคิดอะไรอยู่ มันลบยังไงบ้าง มันก็เลยบวกไม่ได้สักทีวันนี้คุณเลยไปถึงระดับที่มัน peak state ไม่ได้สักทีโอเคไหมครูเรื่องนี้ดีนะคะเพราะว่าครูเนี่ยพยายามที่จะแก้เรื่องนี้เพราะว่าเกิดมาในครอบครัวที่ไม่รวยแบบ มองเห็นความขาดแคลนความยากจนมาตลอดเวลาแล้วเราไม่รู้เลยว่าใครใส่หัวเราบ้างอะไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องคนข้างบ้านหรืออะไรก็ตามเขาก็ใส่หัวถึงความขาดแคลนตลอดเวลาครูก็รู้สึกว่าเอ้ยครูก็พยายามสู้กับมันแต่สุดท้ายแล้วอะวันนี้ครูจะสอนวิธีการโปรแกรมใหม่ทั้งหมดวันนี้ไม่ว่าคุณเคยล้มเหลวอะไรมาทั้งหมดวันนี้ครูสอนใหม่ทั้งหมดโอเคไหม เรารู้แล้วว่าวันนี้ผลลัพธ์ที่เราเกิดขึ้นในวันนี้ ผลลัพธ์ที่เราเกิดขึ้นในวันนี้เกิดจากความคิดของเรา ซึ่งเราคิดว่าเราควบคุมจิตได้แล้ว แต่แท้ที่จริงไม่ใช่จิตใต้สำนึกมันควบคุมเราอีกทีหนึ่ง ดังนั้นวันนี้ครูจะมาบอกวิธีแก้ วันนี้เวลาที่เราอยากจะแบบดึงดูดเงินจริงๆ อันนี้คือสารการ กฎของแรงดึงดูดจริงๆ ระดับจิตใต้สำนึก ถ้าคุณอยากจะได้เงินจริงๆ อยากจะดึงดูดความมั่งคั่งจริงๆ อันแรกเลยเวลาให้คุณคิดนะ ให้คุณคิดตัวเลขที่คุณอะรู้สึกว่าคุณจับต้องได้ก่อน บางคนเนี่ยถ้าวันนี้ครูสอนนะคะว่าให้ตั้งเป้าเดือนละล้านไปเลย หลายๆคนไม่เคยเห็นล้านมาก่อนในชีวิต ไม่เห็นความเป็นไปได้เลยในชีวิต ต่อให้ครูพูดกรอกหูคุณเท่าไหร่ก็ตาม มันก็ไม่ได้ อันแรกนะคะ ถ้าคุณตั้งเป้าคือต้องตั้งเป้าในสิ่งที่ พอจะจินตนาการออก คือวันนี้ถ้ามันไกลเกินไปเนี่ย ยาก วันนี้ถ้าคนไม่เคยจับแม้กระทั่งหลักแสน แต่ให้ไปจินตนาการหลักล้าน อันนี้ยาก อันแรกเลยนะคะ คือเอาเป็นว่าวันนี้ครูชวน มาตั้งเป้า เอาเป็นว่าหลักทั่วไป 100,000 บาท โอเคไหม วันนี้ 100,000 บาทดีกว่าเนาะ อ่ะ อดีตช่างมัน พี่เอื้อบอกว่าอดีตลืมอดีตก่อน ตอนนี้ไม่เกี่ยวกับอดีต วันนี้ครูจะพาทุกคนในมือของเราสองคนนี้เราเป็นคนควบคุมชีวิตของเราเอง วันนี้เราเป็นคนควบคุมสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ทั้งหมด ฉันจะรวยจะจนทุกอย่างอยู่ในมือเราแล้วนะ ไม่ต้องไปโทษนะว่าวันนี้เกิดมาในครอบครัวยากจน วันนี้ฉันทำไม่ได้หรอก ฉันการศึกษาต่ำ วันนี้ฉันรวยไม่ได้หรอก เพราะว่าฉันไม่สวย <laughs> หรืออะไร หมดทุกอย่างเราควบคุมได้ ครูสอนวิธีการควบคุมตัวเองนะ โอเค ทีนี้อย่างแรกเลย สมมุติว่าวันนี้ครูจะให้ทุกคน ก่อนที่จะไปถึง หลักเมื่อกี้100,000แล้วกัน ครูให้คิดอย่างนี้นะ พลังงานสำคัญที่สุด วันนี้ครูจะสอนพลังงานบวกนะคะ พลังงานสำคัญที่สุดคือ ถ้าวันนี้เรายังมีพลังงานแห่งความขาดแคลนอยู่ คุณจะดึงดูดเงินได้ยากมาก และเมื่อคุณได้เงินกลับเข้ามาเดี๋ยวมันก็หมดอีกนะคะ วันนี้อันแรกศาสตร์ตั้งต้นคือต้องมีความรู้สึกเหลือเฟือพลังงานของความเหลือเฟือ ความมีเงินเยอะนะคะ ครูจะสอนให้กับตัวเอง ถ้าไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อน วันนี้เริ่มต้นนะคะ ทีนี้เวลา อันแรกเลย ถ้าวันนี้ครูตั้งเป้าให้ทุกคนลองคิดภาพ 100,000 บาท หรือ เอาที่เรารู้สึกสบายใจนะ ถ้ารู้สึก 100,000 มันเยอะเกินไป ทุกคนตั้งพร้อมกันนะ วันนี้ถ้าสมมติว่าตั้งเป็นเงินนะคะ 10,000 บาท 100,000 บาท 1 ล้านบาท แล้วแต่คุณเลยนะคะ เพราะว่าครูรู้เพจของครูบางคนเนี่ย เพจของครูบางคนบางทีตอนนี้คือไปถึงหลักล้านแล้ว บางคนหลักแสน บางคนหลักหมื่น หรือเอาหลักพันไม่ต้องตั้งหลักพันน่าจะหากันได้นะคะ หลักหมื่น หลักแสน หลักล้าน แล้วแต่คุณสบายใจและคุณคิดได้นะ อย่าตั้งอะไรที่มันรู้สึกว่าคุณมองไม่เห็น คุณไม่เห็นความเป็นไปได้ แล้วมันจะดึงดูดยากมาก โอเคไหม วันนี้นะคะ ให้สมองมันเห็นความง่ายความเป็นไปได้ก่อนนะ อันแรกก็คือคุณตั้งเป้าไปเลยนะคะว่า ครูขอยกตัวอย่างหลักแสนแล้วกันกลางๆ ถ้าคุณอยากได้เงินหลักแสนนะคะ ให้คิดจินตนาการนะคะว่าเราจะได้เงินหลักแสนอย่างไรนะคะ ทีนี้อันแรกเลย อันนี้พีคมากนะคะ ครูทำแบบนี้แล้วมัน work นี่ศาสตร์ต่างประเทศ และเอามาบอกกับทุกคนวันนี้ฟรีๆนะเวลาที่คุณตอนเช้าวิธีการนี้คุณทำทุกวันไม่ใช่ทำวันนี้แล้วได้นะคะวันนี้คุณต้องอยากได้อะไรในชีวิตก็ตามคุณทำวิธีการนี้ทุกวันบางคนที่มาเรียนกับครู3วันเห็นผล5วันเห็นผลบางคนเดือนหนึ่งบางคน3เดือนบางคน6เดือนยังไม่มีเลยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะร่องเดิมมันลึกเกินไปร่องเดิมมันแบบคิดเขาจินตนาการไม่ออกดังนั้นขึ้นอยู่กับรายบุคคลนะคะเดี๋ยวจะต้องมีแบบดอกจันข้างล่างว่าเฉพาะบุคคล <laughs> ผลลัพธ์ขึ้นอยู่กับเฉพาะบุคคลแต่สิ่งนี้ก็คือทำมาแล้วแล้วก็ได้ผลมากๆโอเค ตั้งจิตนะอยู่กับครูวันนี้ถ้าคุณตั้งเป้านะคะว่าอยากได้อะไรก็ตามอยากได้ความสัมพันธ์อยากได้เงินอยากได้อะไรก็ตามนะวิธีการ คุณบอกกับตัวเองแบบนี้ ต้นไลฟ์ครูพูดแล้ววันนี้จิตใต้สำนึกไม่ควบคุมเราอยู่บางทีเราคิดว่าจุดสำนึกเราเจ๋งที่สุดแล้วไม่จิตใต้สำนึกนี่เยอะกว่าเราต้องกลับไปบอกจิตใต้สำนึกกลับไปบอกไอ้ตัวข้างในเราอะว่าฉันเนี่ยเป็นคนแบบไหน ดูนะ อันแรกคุณแตะที่มือแตะที่มือของคุณเอง ฉัน พูดอะไรก็ได้ที่คุณอยากจะได้โอเคปะฉัน เห็นแล้วฉันเป็นมีคนมีเงินหลักแสนหรือถ้าเป็นครูหรือความสัมพันธ์ฉัน ครูนะพูดอย่างนี้เอาเป็นว่ายกตัวอย่างครูแล้วกันฉันเป็นผู้หญิงที่เก่งที่สุดฉันเป็นผู้หญิงที่รวยที่สุดฉันเป็นผู้หญิงที่มีความสุขที่สุดใครก็เดินเข้ามาเอาเงินมาให้ฉันทุกทิศทางทำธุรกิจอะไรฉันเติบโตทำอะไรก็สำเร็จเงินเข้ามาง่ายก็เปิดกระเป๋าที่ตรงไหนเจอเงินที่ตรงนั้นพูดอย่างนี้ทุกวัน แตะที่มือตรงนี้นะคะแตะบอกตัวเองนี่คือคุยกับจิตสำนึกคุยกับตัวเองข้างในแตะนะฉันปุ๊บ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 คุยตรงนี้นะคะหลังจากนั้นมาคุยที่ตรงนี้แพงมากนะคะจังหวะนี้คือ จิตใต้สำนึกเนี่ยคุณไม่ต้องคุยกับใครคุณคุยกับตัวเองถ้าคุณอยากจะรวยคุณจูนกับตัวเองแตะที่มือทำทุกคนอยากได้อะไรตอนนี้ทำไปพร้อมกับครูก็ได้นะคะลองดูทำเป็นจังหวะเดียวกันนะคะจังหวะสั่งไปที่สมองสั่งจิตเลยข้างในฉันคู่ควรที่ได้เงิน 100,000 ฉันได้เงิน 100,000 นะคะหรือว่าฉันคู่ เงินเข้ามาง่ายดายอะไรก็ตามนะคุณลอง list และพูดให้มันคล่องปากนะคะเพราะครูจะพูดบ่อยๆฉันเป็นคนเก่งที่สุดฉันเป็นคนรวยที่สุดฉันเป็นคนสวยที่สุดฉัน โปรแกรมจิตแบบนี้เลยตรงนี้หลังจากนั้นโปรแกรมที่นี่โปรแกรมที่นี่ค่ะจับไปที่สมองอย่างนี้ค่ะแล้วฉันเป็นคนรวยฉันเป็นคนสวยเงิน 100,000 คู่ควรกับฉันอาทิตย์หน้ามีคนเอาเงินเข้ามาเยอะแยะมากมายพูดอะไรก็ได้ค่ะพูดไปเลยนะคะแต่ว่าเป็นสิ่งที่เราอยากได้จริงๆนะคะสิ่งที่เราอินจริงๆนะคะแล้วทำตรงนี้หลังจากนั้นทำตรงนี้ค่ะ โปรแกรมเข้าไปค่ะฉันเป็นคนสวยฉันเป็นคนรวยฉันเงินเข้ามาหาฉันทุกทิศทางฉัน เยี่ยมยอดฉันเจ๋งที่สุดฉันประสบความสำเร็จฉันมีเงินเยอะแยะมากมายพูดไปเลยค่ะเหลือเฟือตรงนี้นะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะคะแล้วก็มาบอกตัวเองที่หน้านะคะเพื่ออะไรจริงๆแล้วเนี่ยเพื่อเราบอกข้างในบางทีเราแค่พูดออกไปมันไม่รู้สึกข้างใน ต้องให้ร่างกายหรือเซลล์สั่นสะเทือนทั้งหมดนะคะสั่นสะเทือนทั้งหมดเลยว่าเซลล์รับรู้สนะรับรู้สนะฉันเป็นคนที่เงินดึงดูดเงินเงินเข้ามาหาฉันง่ายมากๆอันนี้ระดับจิตวิญญาณนะคะครูไม่เคยพูดเรื่องนี้กับใครเลยโอเคไหมนะคะพอพูดนะคะอย่างนี้นะอย่างนี้อย่างนี้พูดไปเรื่อยๆสุดท้ายมาบอกที่ใจของคุณค่ะจับที่หัวใจฉันเป็นคนแบบไหนฉันอยากเป็นคนแบบไหนพูดแบบนั้นนะคะพูดมาเรื่อยๆเพราะคุณโปรแกรมจิตอย่างเงี้ยทุกวันเวลาที่คุณพูดคุณมีสติมีสมาธิอยู่กับตัวเองนะคะอยู่กับตัวเองแล้วพูดในสิ่งที่คุณอยากได้จริงๆโอเคไหมจูนข้างในนะคะทีนี้ พูดในสิ่งที่อยากได้อย่าเผลอพูดในสิ่งที่คุณไม่ต้องการนะคะบางทีเนี่ยสมองเนี่ยมันจะแยกไม่ได้เหมือน ถ้าสมมติว่าคุณบอกว่าขอให้แบบอย่าจน สมองมันจะคิดถึงความจนตอนนั้นคุณใช้คำพูดที่เป็นบวกหรือรวยนะคะโปรแกรมเข้าไปข้างในโปรแกรมเข้าไปเลยโอเคไหมนี่คือวิธีที่แพงมากนะคะจะบอกเลยนะบางคนที่สามารถสื่อสารกับตัวเองสื่อสารกับจิตใต้สำนึกตัวเอง ได้ บางวันบางคนนะที่มาเรียนกับครู3วันเห็นผล ครูไม่ได้เป็นโฆษณาชวนเชื่อหรือมโนนะแต่มันสิ่งที่เรื่องนี้มันถ้าคุณเรียนรู้เรื่องจิตสำนึกจิตใต้สำนึกจิตเหนือสำนึกคุณจะรู้เลยว่าพลังงานมหาศาลที่มันอยู่ข้างในมันคือจิตใต้สำนึก วันนี้ที่คุณใช้ชีวิตอยู่คือจิตสำนึกถ้าคุณอยากจะควบคุมโลกภายในให้ได้คุณต้องคุยกับตัวเองให้จบเคลียร์กับตัวเองให้จบแล้วตั้งจิตตั้งสมาธิให้ดีกับตัวเองสุดท้ายปัญหาข้างนอกเนี่ย ง่ายเลยโอเคไหมทุกอย่าง มันจะมีบางอย่าง พอมันสั่นสะเทือนถึงความมั่งคั่งร่ำรวยเนี่ยจะมีบางอย่างนะคะที่ เขาไปสื่อสารกับโลกใบนี้ เขาไปสื่อสารกับโลกใบนี้ นะคะแล้วคุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการง่ายกว่าที่คิด เก็ตปะคือมีกลองนะ <laughs> โอเคป่ะ ถ้าวันนี้อีกเคล็ดลับหนึ่งถ้าคุณอยากจะได้ รายได้ที่คุณต้องการอยากได้สิ่งที่คุณต้องการเอารายได้ก่อนแล้วกันนะคะ ครูจะพูดเรื่องเงินเรื่องเงินเนี่ยจริงมันมีจิตวิทยาเรื่องเงินด้วยนะคะก็คือเรื่องนี้สำคัญว่าถ้าคุณไม่เข้าใจถ่องแท้เรื่องเงิน คุณก็จะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็จะมีโอกาสที่จะแบบมันหามาแล้วก็หายไปแล้วก็แบบทำไมมันหายากจังเลยแต่จริงๆนะ ครูจะเล่าให้ครูให้ฟังอย่างนี้ครูเคยโคชชิ่งคนนะคะบอกว่าเงินน่ะมันหามาง่ายมากจริงๆ และเราไม่มีทางรู้เลยนะคะว่าบนโลกใบนี้ เงินมันมีกี่บาทมีใครรู้ไหมว่าบนโลกใบนี้เงินมันมีกี่บาท เงินมันไม่รู้ว่ามันมีกี่บาทแล้วมันมาได้ทุกทิศทางถ้าวันนี้คุณเปิดรับโอกาสเปิดรับพลังงานที่ดีเงินมันมาทุกทิศทางและเงินมันหาได้ง่ายมากและคุณใช้เงินยังไงมันก็ไม่หมด ถ้าวันนี้คุณกำลังไปทำงานอะไรบางอย่างแล้วคุณรู้สึกว่าฉันจะต้องวิ่งไปหาเงินวันนี้ฉันต้องทำงานเอาแลกแรงอ่ะเพื่อไปแลกเงินเดือนอะไรก็ตามเนี่ยนะคะคุณต้องวิ่งทำงานเพื่อให้ได้เงินมาคุณวิ่งหาเงินเนี่ยถ้าเป็นพลังงานแบบนี้เนี่ยคุณ ครูบอกครูขอพูดตรงๆแบบนี้เลยนะว่าเมื่อไหร่ที่คุณวิ่งหาเงิน คุณจะไม่มีทางรวย โอเคไหมเมื่อไหร่ที่คุณอยากได้เงินมากๆ วิ่งหาเงินหนักๆ มันเป็นพลังงานของการขาดแคลน จะดึงดูดเงินมาง่ายๆ ให้คุณคิดแบบนี้นะ ให้คุณคิดว่า วันนี้ คุณกำลังให้อะไรบนโลกนี้อยู่ คุณกำลังให้คุณค่าอะไรกับคนบนโลกใบนี้อยู่ ไม่ใช่คุณทำงานเพื่อเงิน คุณเก็ตเรื่องนี้ปะถ้าวันนี้คุณทำงานเพื่อเงิน คุณจะแค่ไม่มีแรงบันดาลใจในการทำงาน คุณจะไม่มีความสุข คุณรู้สึกว่าคุณต้องทำงานเพื่อแลกกับเงินน่ะ ซึ่งแบบเงินไม่กี่บาทบางทีคุณต้องแลกอะไรต้องเยอะแยะนะคะ ต้องทำโอทีต้องอะไรเยอะแยะมากมาย แล้วคุณจะไม่มีทางรวยเลย แต่ถ้าวันนี้คุณสามารถที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกว่าวันนี้ฉันทำงานเนี่ย อะไรที่เรามอบคุณค่าให้กับคนบ้าง อะไรที่มันเมื่อไหร่ที่คุณเติมเต็มในจิตใจ เมื่อไหร่ที่คุณให้อะไรกับคนอื่นไป ข้างในใจเราจะมีความสุข เมื่อมีความสุขนั่นแหละ ความสุขตัวนี้มันถึงจะ ดึงความสำเร็จและความมั่งคั่งมาที่คุณ ถ้าวันนี้คุณไม่มีความสุขเลยนะคะ คุณมีพลังงานที่ไม่ดี ทั้งความเสร็จความสำเร็จ ทั้งเงินทอง ทั้งความสัมพันธ์ที่ดี มันวิ่งหนีออกจากคุณหมดเลย คุณเคยได้ยินคำพูดนี้ไหมว่าความสุขคือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จนะไม่ใช่ว่าสำเร็จแล้วถึงจะมีความสุขนะ แต่ความสุขต่างหากที่เริ่มต้นด้วยความสำเร็จ ดังนั้นวันนี้นะคะเริ่มต้นที่พลังงานความเหลือเฟือ ความเหลือเฟือคือคุณต้องนับทุกจำนวน วันนี้เปิดกระเป๋าไปเจอเนี่ยกระเป๋าตังค์คุณมีตังค์100 บาท มีตังค์ 1,000 บาท คุณต้องรู้สึกจะต้องเขาเรียกถ้าภาษาอังกฤษเขาเรียก appreciate เขาเรียกว่าคุณจะต้องรู้สึกยินดีที่ฉันมีเงินอยู่ในกระเป๋าอ่ะหูมีตั้ง100 บาท มีตั้ง 1,000 บาท ไม่ใช่เปิดกระเป๋าตังค์แล้ว มีตังค์แค่100 บาทเองอ่ะโหจะใช้ยังไงถึงสิ้นเดือนวะ <laughs> มีคนเคยเจอไหมเปิดกระเป๋าไปมี 3,000 บาท หูทำยังไงจะพอใช้วะเนี่ย เริ่มต้นก็พลังงานความขาดแคลนแล้ว วันนี้ต้องฝึกช่วงแรกมันจะขัดขืนมาก มันเป็นเหมือนบางทีมันก็เป็นการหลอกสมองหลอกจิตใต้สำนึกเราเองนี่แหละนะเปิดไปแล้วบอกดีใจจังเลยวันนี้มีตังในกระเป๋ามีตังด้วยอ่ะเปิดเช็คในแอป SCB ในแอปกรุงไทยในแอปกสิกรเฮ้ยมีตังจำนวนเท่าไหร่ก็ได้นับทุกจำนวนฉันมีเงินในฉันมีเงินในแบงก์ว่ะฉันมีเงินในกระเป๋าว่ะฉันมีเงินอุ๊ยล้วงไปเจอ20 บาทฉันมีเงิน เริ่มฝึกความเหลือเฟือ อย่าไปฝึกว่าแบบโหยมีเท่านี้เองอะทำไงจะใช้พอวะ เฮ้ยเปิดในกระเป๋าเหนื่อยใจมีแต่แบงค์สีแดงอยากจะมีแบงค์สีม่วงแบงค์สีเทาบ้างจังนะคะวันนี้ให้ฝึกแบบนี้ให้ฝึกความเหลือเฟือนะคะทีนี้ถ้าสมมติว่าไม่ได้มีเงินอะไรเหลือเฟือเนี่ย คุณแค่บอกเลยว่าบนโลกใบนี้มันมีอะไรที่มันเหลือเฟือได้มาฟรีๆเยอะมากวันนี้คุณหายใจอะฟรี แค่นี้คุณก็แบบ รู้ถึงความเหลือเฟือไหมอากาศบนโลกใบนี้มีจำกัดไหม อากาศบนโลกใบนี้มีจำกัดไหมเราหายใจคนนี้มึงอย่าหายใจเยอะนะอย่ามาแย่งอากาศฉันหายใจเดี๋ยวอากาศมันจะหมดดังนั้นบนโลกใบนี้เนี่ยพลังมันมีหลายอย่างที่เหลือเฟือไม่ต้องแย่งกันมันมีเยอะมากเงินก็เช่นเดียวกันคุณไม่มีทางรู้บนโลกใบนี้มีเงินกี่บาทดังนั้นเงินมันเหลือเฟือมันโคตรเยอะ คุณวันนี้แหละ แค่จะต้องขยาย mindset เพื่อจะรักมันให้ได้โอเคปะ บางคนฝึกเร็ว get เร็วอาทิตย์หนึ่งคุณได้ตังค์ถ้าหลังจากฟังไลฟ์นี้แล้วคุณได้ผลลัพธ์อย่าลืมนะโปรแกรมตัวเองแบบนี้นะ ถ้าคุณได้ผลลัพธ์กี่วันก็ตามคุณมาคอมเมนต์ที่เพจครู ครูบอกเลยนะครูขอท้าว่าถ้าคุณทำแล้ว get จริงๆคุณจะได้เร็วมาก ครูนี้เนี่ยอันที่สองนะคะพอเราฝึกความเหลือเฟือทุกสิ่งอย่างบนโลกใบนี้แล้วเนี่ย จริงๆนะฝึกความเหลือเฟือคุณต้องฝึกเพราะบางคนน่ะเจอความขาดแคลนตั้งแต่เด็กครูเจอความขาดแคลนตั้งแต่เด็กครูตอนเด็กๆเคยกินข้าวกับเกลือเพราะมันไม่มีตังค์ดังนั้นเนี่ยความขาดแคลนมันอยู่ในแทบจะอยู่ใน DNA อยู่ในโครโมโซมครูเลยอะดังนั้นครูฝึกทุกสิ่งอย่างพยายามจะมองว่าเนี่ยทั้งลมทั้งอากาศทั้งลมทั้งอะไรต่างๆมันมีเหลือเฟือนี่หว่าดังนั้นบนโลกใบนี้มันแม่งโคตรเหลือเฟือเงินแม่งโคตรเหลือเฟือเลยอะดังนั้นเราก็เป็นคนหนึ่งที่เราจะมีเงินได้เท่าไหร่ก็ได้อย่างที่เราต้องการได้จริงๆโอเคไหมนะคะอันแรกเป็นเรื่องนี้อันที่สองนอกจากฝึกความเหลือเฟือแล้วฝึกความเป็นไปได้ให้เกิดในชีวิต นะคะ stop เลยหยุดพูดคำว่าฉันคงทำไม่ได้หรอกมันเป็นไปไม่ได้หรอกสำหรับฉันฉันเกิดมาจนฉันมีความรู้ไม่เยอะฉันไม่สวยฉันไม่รวยฉันไม่เก่งหยุดพูดเดี๋ยวนี้วันนี้ทุกอย่างบนโลกใบนี้มีความเป็นไปได้ ปรัชญาของครูพอลล่าเลยนะ พูดกับตัวเองสโลแกนประจำตัวเลยครูพอลล่าพูดเสมอเลยว่าไม่มีอะไรที่ครูทำไม่ได้ถ้ามีมนุษย์หนึ่งคนทำได้แล้ว กูก็มนุษย์กูก็ทำได้ถ้าครูพูดกับตัวเองคือจะใช้คำที่มันแบบกระแทกจิตใต้สำนึกนิดนึงนะ <laughs> ขอพูดเสียงในฟิล์มครูจะพูดตัวเองอย่างนี้เลยว่าเฮ้ย คนนี้มันได้ล้านหนึ่งมันเป็นมนุษย์เหมือนกันมันมีสองมือสองขาสองตาเหมือนกัน มันทำได้ทำไมกูทำไม่ได้ กูต้องทำได้ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้มีแค่สิ่งที่เรายังไม่ได้ทำหรือเรายังไม่รู้ดังนั้นบนโลกใบนี้อย่ามาให้ถ้าเป็นลูกศิษย์ครูพอลล่าอย่ามาพูดนะว่า เป็นไปไม่ได้หรอกครูเดือนละแสนเดือนล้านเป็นไปไม่ได้หรอก หนูเป็นไปไม่ได้หรอกที่หนูจะหาแฟนดีๆได้ เป็นไปไม่ได้หรอกที่หนูจะรวยขึ้น อย่ามาได้ยินครูจะดีดหูให้เลยนะ ทุกอย่างเชื่อครูนะ วันนี้ถ้าอะไรก็ตามที่มนุษย์หนึ่งคนทำได้คุณก็มนุษย์คุณก็คนทำไมคุณจะทำไม่ได้ เข้าใจไหมคุณทำทุกอย่างในชีวิตได้ขยายความเป็นไปได้ซะแต่ไม่ใช่ว่าวันนี้โอเคคุณอยู่ในหลักหมื่นแล้วอยู่ดีคุณขยายไปถึงหลักล้านอ่ะมันก็อาจจะยากสำหรับคุณวิธีการขยายคือค่อยๆขยายวันนี้คุณมีเงินเท่าไหร่ก็ตามคุณมี mindset เท่าไหร่ก็ตามคุณขยายทีละ 20-30% โอเคไหมเอาใหม่นะถ้าวันนี้คุณมีเงินหลักหมื่นแล้วคุณมาตั้งเป้าว่าโอเคฉันจะได้หลักล้านเดือนหน้า ความเป็นไปได้ต่อให้สมองจินตนาการเก่งขนาดไหนก็ยากโอเคปะแต่วันนี้ค่อยๆขยับทีละ 20-30% ถ้ามีหลักเท่านี้คุณบวกเข้าไป 20% 30% มันเริ่มเห็นภาพมันเริ่มเป็นไปได้ขยับมาตรฐานความเป็นไปได้เรื่อยๆเมื่อก่อนอ่ะครูมีเงินแค่ในบัญชีหลักพันนะคะพอหลักพันครูรู้สึกว่าหลักแสนมันก็ยากมากแล้วครูก็ค่อยขยับว่าเป็นหลักหมื่นพอหลักหมื่นก็ค่อยขยับมาเป็นหลักแสนนะคะพอเราเหยียบเนี่ยขยับไปเนี่ยมาตรฐานเราจะสูงขึ้นแล้วพอตอนหลังๆเนี่ยนะคะพอเรามีบัญชีในเงินในบัญชีน้อยกว่ามาตรฐานที่เราเคยมีเนี่ยมันจะรู้สึกแบบเฮ้ยไม่ได้แล้ว <laughs> สุดท้ายนะคะเราก็จะไม่ต่ำกว่ามาตรฐานนั้นดังนั้นค่อยๆขยายความเป็นไปได้ในชีวิตคุณ ครูตั้งแต่เล็กจนโตครูไม่เคยคิดว่าครูจะแตะเงินหลักล้านได้ไม่เคยคิดว่าครูจะแตะเงินไม่เคยจะคิดว่าในชีวิตนี้เคยจะต้องมีเงิน10 ล้านได้โอเคปะสุดท้ายอ่ะครูค่อยๆขยายตั้งแต่แสน2 แสน 3 แสน 5 แสน 7 แสน 8 แสนล้าน2 ล้าน 3 ล้านครูค่อยๆขยายแบบนี้โอเคไหมมนุษย์ทุกคนเกิดมาเพื่อประสบความสำเร็จเราทุกคนเกิดมาเพื่อร่ำรวยขึ้นหรือว่าประสบความสำเร็จมากขึ้นแต่ว่ามันมีอะไรบางอย่างที่มันกันเราอยู่โอเคไหมวันนี้มันเป็นถึงเวลาที่เราต้องจูนกลับเข้ามาในแกนตัวเองเนี่ยในแกนกลางในตัวของเราเองแล้วก็บอกกับตัวเองซะว่ามึงนั่นแหละเป็นคนที่คู่ควรที่สุดแล้วไม่ว่าจะเรื่องไหนไม่ว่าจะเรื่องความรักความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานทุกอย่างมึงคือเหมาะสมที่สุดแล้วคุยกับตัวเองโอเคไหมครูอาจจะคุยพูดเสียงในฟิล์มหน่อยนะที่มันจะได้เข้าถึงกันง่ายๆนะคุณบอกเลยว่าคุณเหมาะสมกับเรื่องพวกนี้ที่สุดแล้วคุยกับตัวเองทุกวันนี่คือหลักการเอาจริงมันคือการสะกดจิตแต่จริงๆแล้วการสะกดจิตไม่ใช่เฉพาะนักจิตวิทยาที่สะกดได้แต่ว่าทุกคนสามารถสะกดจิตตัวเองได้สามารถ แต่เราปล่อยให้คนอื่นสะกดเราตลอดเวลา ตอนเด็กๆนะเราถ้าลองไปถามน้องๆหลานๆลูกๆเราเนี่ยไปถามเขาอะว่าเขาอยากเป็นอะไร ลองดูเวลาคนที่ไม่โดนคนใส่อะไรในหัวเยอะเนี่ยเด็กๆเขาจะบอกเลยว่าเขาอยากจะเป็นอะไรเหมือนตุครูตอนเด็กๆครูชอบยกตัวอย่างตอนเด็กครูอยากเป็นนักบินอวกาศอยู่ที่องค์การนาซาครูโคตรอยากเป็นเลยในหัวครูมีแต่ความเป็นไปได้โคตรเราเห็นมนุษย์อวกาศไปเดินบนดวงจันทร์อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ากูก็ทำได้ตอนเด็กครูคิดแบบนั้นนะคะแล้วครูก็พูดออกไปเฮ้ยหนูอยากเป็นนักบินอวกาศองค์การนาซาค่ะไปพูดบอกครูครูก็บอกว่ากลับมาก่อนเนี่ยเราก็ยากแหละอย่างน้อยเราอยู่ที่นี่อยู่ที่นี่มันยากที่จะเข้านาซาได้เอาเป็นว่าหนูเป็นไปได้ก่อนเอาแค่เนี่ยหนูตั้งเป้าเป็นอะไรถ้าชอบเรื่องวิทยาศาสตร์ลองไปเป็นวิศวะไหมลองเป็นนี้ไหมเฉยเลยคือไปตัดความเป็นไปได้ของครูเฉยเลยตอนเด็กครูก็เลยว่าเอาทำไมมันถึงเป็นไปไม่ได้มันมีคนมาใส่หัวตลอดเวลาว่าเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้จนสุดท้ายครูก็บอกกับตัวเองว่าฉันคงเป็นนักบินอวกาศไม่ได้ถ้าวันนั้นถ้าเด็กคนนั้นไม่ได้ฟังไอ้พวกผู้ใหญ่พวกเนี้ยพูดอ่ะครูเชื่อไหมว่าเด็กคนนั้นตอนนี้ไปเป็นนักบินอวกาศแล้ว คุณเก็ตไหมดังนั้นวันนี้เนี่ยคุณใส่ใหม่อย่าให้ใครมีอิทธิพลของคุณอย่าให้ความคิดของคนอื่นมาเป็นความจริงของคุณนี่ คมปะ โคตรคมเลยอย่าให้ความคิดเห็นของคนอื่นมาเป็นความจริงของคุณ ข้อ 3 ข้อถัดไปจะเป็นเรื่องที่ว่า สิ่งที่สำคัญนอกจากคุณจูนกับตัวเองทุกวันแล้วสุดท้ายคุณต้องมีการพูดกับตัวเอง กับอันแรกมันคือการพูดตัวเองแหละแต่ว่าพอพูดก็คือการเขาเรียกว่า self talk การพูดกับตัวเองทุกวันพูดในสิ่งที่ดีๆอยากได้อะไรก็พูดกับตัวเองแบบนั้นโอเคป่ะนะคะ